เจ้าเจ้าไม่ต้องมาหมุนของข่อย อ่ะกดกดค่ะ นี่ไง เอาเหนื่อยแล้วเหรอคะพี่พลอยพี่พลอยเป็นไร พี่พลอยเป็นลมเหรอ
นม
โอ้ยเป็นลมโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยคนเป็นลมโอ้ยยุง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  เดี๋ยวคนเป็นลมใช่ไหม เป็นลมเหรอคะ โอ้ยเป่าปากก่อนนะ หงายขึ้นหงายขึ้นคนเป็นลมโอ้ยคนเป็นลมเฮ้ยคุณหมอคุณหมอคุณหมอหมอเพชรช่วยหน่อยเร็วเร็วหมอเพชรคุณหมอ คุณหมอคุณหมอมาดูนี่ปุ๊บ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 เป่าปาก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป่าปาก คนไข่ก็ปืนเลี้ยวแต่ คนไข่ คนไข่ปืนไว้ เป่าปาก เป่าปาก เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป่าคนไข่เป็นลมอีกแล้ว คนไข่ เอออะไรอะไรอีก เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเลยอะไร จ๊ะ
เปิดได้
อ๋อเปิดไม่ได้หนูก็ออกไปอีกยืดไปอีกยืดไปไกลๆ เออยืดไปอีก โอ้คุณหมอเห็นเขียว ไหนได้ยัง เอายืดไปค่ะอ่าพอแล้วค่ะ อ่าพอค่ะยืดไปอีกค่ะยืดไปอีกค่ะหนูยืดไปอีกหนูดึงไปอีกหนูดึงไปอีกหนูดึงไปหนูดึงไปไกลๆอ่ะ อ่ะทีนี้หนูวางวางลงวางลง วางค่ะวางวางเลย นั่นแหละ ไหม
นั่นแหละ คอยบดได้
<laughs> นั่นแหละ โอเคไหมคะ นั่นแหละค่ะ โอ้ยยังกระบอกน้ำ พ่อกับแม่นอนอยู่เราจะได้ไปเซ็นทรัลไหม หนูแต่งตัวรอไปเซ็นทรัลกับพ่อกับแม่ได้นี่ เอาเจ้าเพื่อสอบขึ้นไปแทนขึ้น อ่ะคือสอบขึ้นไปนั่นมันสิหักได้เหรอลูก เฮ้ยเออ เออเออเออ เออ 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 เอออย่าเล่นน้ำลายเหรอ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  เล่นน้ำลายเหรอ เล่นน้ำลายเหรอ เอาไหว้พระไหว้พระให้ยายดูก่อน เอาว่าไอ้ก็ได้แบบกลับไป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  เมื่อคืนนี้ใครร้องเพลงเมื่อคืนนี้ พลอยหรือเพชร แน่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 หักหักหักเจ๊ทั้งสั้นไม่เอา มันเล่นแรงไม่ได้น้องเพชร อย่าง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 ตะกะเตโอ๊ย เพชร ดูดูดูยายจะจัดการคน เดี๋ยวยายเก็บของก่อนไม่ไม่ได้แล้วพลอย จ้าจะหมกแล้วลูก เดี๋ยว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 ยายจ้าเดี๋ยวยายเก็บยายเก็บก่อนเพราะว่าเพชรเล่นละอีเพชรเล่นแรงละ เพชรเล่นแรงละ ไม่เอาละ นั่นแหละ หักเลยแหละ ใครทำ ขอโทษหรือยัง ค่ะ อ่าขอเสียงคน หน่อยค่ะมายายเก็บก่อน เอาไปเก็บก่อน คนเล่น ไม่ไม่ถอยออกมา ถอยออกมาค่ะเปิดเข้าไม่ได้ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะถอยค่ะ ถอยค่ะถอยค่ะ ไม่เล่นเลยค่ะเพราะว่าเล่นแล้วหนูเล่นพังเลยค่ะ พังเลยค่ะ หนูเล่นพังเลยค่ะ
ลงมาแล้ว ไปจึงเนี่ยของ หักหุ่น
อะไรนะลูก หอหีบใส่หอจุฬาท่า
ดา
ออ่างเนือง
นัง
หอนกฮูกตา
โต
อ๋อกีแต่มาอีกแล้ว
หักแล้ว
หักยัง ไหน อืมเอาก้นมันมา เอาก้นมาเอาก้นมาน่ะ
คนมาอยู่
อืม เอาแล้วถาดอีกถาดหนึ่งไปไหนล่ะ
หิว หิวจ้าจ้า
ที่มาค่ะ
จ้าจ้า เอาก็กัน
ไปดีให้คุณยายดูหน่อย มา มาร้องเพลงให้คุณยายดูหน่อย พี่เต้ พี่เต้พี่เต้ขากล้องยายไปไหนนะ อืม พี่เต้ยายขากล้องยาย อืม อืมสวยนะ อ่า โอ้ โอ้ ตรงไหน ขึ้นเวทีไหม ขึ้นเวทีไหม อ่าเราขึ้นเวทีไหม อ่ะ เออ นี่นี่เวทีอ่ะเนี่ยขึ้นมานี่นี่เวที ขึ้นเวที อ่ะขึ้นเวที หันมาทางนี้อืม จับมือหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปดังเลยนะ
เออจับหน่อยค่ะ
เอาหัวจดที่หูตาตู
งอละงูกตา โต
โเ
จ๋าว่าไงเป็นไง มันเป็นยังไงอะลูก มันเป็นไหมอย่างนี้ไหมโหลโหล โหลเจาะเจาะก็เอ๋ยกอ
ไก่
ขอไข่ใน
ยาว
ขอขวดของ
โล
ขอควายเข้า
นา
ขอคนขึง
พัง
คอระคังข้าง
บะ
งองูใจ
กา
เจ้าจานใช้
เย
เจ้าสิงตี
ดัง
ชอช้างวิ่ง
หนึ่ง
ซอโซ่ล่าม ชอกระเชอคู่
ปัน
ยาผู้หญิงโส
มา
โดชดาสวม
ทัน
ตบตักหุ่น
หัน
ทอฐานเข้ามา
ตา
ทอนางโทหน้า
เรา เขา
ทอผู้เฒ่าเดิน
ดัง
นอนเนนไม่ อ่ะนอนเนน
เอ๊
จับมือหน่อยจับมือหน่อยค่ะ อ่ะร้องเพลงค่ะ เอา สายไม้ค่ะ ตาเล่จ๋า
โอ
เดี๋ยวยายเอาให้
้ โอ้ย โอ้โน โอ้ย
แม่หนูไปไหน
อายุจ้า แล้วก็ดีคนพัน
ยายบีพี่แต้หนูไปไหน
รู้ไป
โอ้ย เล่นยังไงเนี่ยมีอันเดียวอะเจออีกแล้วเอ๊ะ ตรงนี้ไปตีแบต มันไม่เห็นกีแต้เลย บีกีแต้ไปไหน โอ้ยของเล่นนะใส่กระลานรถของเล่นดีคะเนี่ยค่ะหรือว่าใส่ถุงก็ได้ค่ะ โอ้ย
No!
ไม่เจออีกแล้วหาไม่เจอลูกหาไม่เจอไป มีเดียวแค่นั้นแหละ อุ้ยยายบีแกะได้ไหน
อาจารย์จ๋า
จ้า
แกะได้
เอาใครแกะได้ล่ะลูก
แกะได้
โอ้
ไม่ทำทำแม่จ๋า
ฮะ เอาของแม่จ๋า อ๋อขวดนม ขวดนมเรื่องอะไรน่ะเดี๋ยวเนี่ยยายแกะให้เดี๋ยวยายเอากรรไกรก่อน
บังไกไหม
กรรไกรหน่อย
เฮ้ย
เอากรรไกรอยู่นี่ ยายเอาให้ในห้องนี่
บังไก
กรรไกรอยู่ในห้องนี่
บังไก ไป
นะ
ไก
กรรไกรอยู่นี่ค่ะ
บังไก ป้า
<laughs> แล้วมันอันหนึ่งไปไหนล่ะทำไมเห็นอันเดียว ยายดูสิของใครขอบคุณเสื้อผ้านะคะสวยๆเอา คุณอะไรเนี่ย เอา
เฮ้
หนูทำอะไรลูก ระวังขานะ อุ้ย อ๋อ เอามาอีกแล้ว เอา เอาของเล่นมาอีกแล้ว เอาทำไมเป็นของโรงพยาบาลราชพฤกษ์กัน <laughs> ของเล่นน่ะ เอาอย่าเคาะดิมันแตกแล้วเห็นไหมพี่น้องเพชรอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยของน้องเพชรนะเนี่ย
จ้า
จ้าของน้องเพชรน่ะทำหายนี่ทำแตกไปแล้วนี่ ตุ๊กตาหายนี่
เอ้า
อยากค่ะ อ้าวทานหาย อ้าวหาย โลโล
ว้าว
โลจ้า